เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับเกมบันทึกลับสามก๊กกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตกันเข้ามาใหม่ตอนเที่ยงคืนนี้นะครับผมก็คือตะเวนครบรอบปีนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่โคตรดีนะครับผมเพื่อนๆที่มาเล่นใหม่เนี่ยดูวิดีโอนี้ไว้เลยนะเพื่อนๆจะสามารถได้รับตัวละครลุงฟรีๆได้รับสาตาวุธลุงฟรีๆได้รับอุปกรณ์สีทองขั้นสี่ฟรีๆรวมถึงอุปกรณ์สีลุงแล้วก็สาตาเทพด้วยคือเอาง่ายๆได้รับทุกอย่างอ่ะน้องชายสุดจัดเลยนะครับผมผมบอกเลยว่าวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มาเล่นใหม่ต้องดูเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับผมว่ามันต้องทำยังไงถึงจะตะลุยด่านแล้วก็ได้คะแนนนะฮะก่อนอื่นเลยเข้าสปอนเซอร์ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะแอดไปเลยที่ ไลน์ แอด PowerPay หรือว่าสะดวกทาง Facebook กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะฮะทักไปเติมเงินกดที่ลิงก์ Go to Shop หลังจากนั้นให้เพื่อนๆทำการเลือกเกมนะครับผมเลือกแพ็กเกจที่ต้องการจะเติมเลือกราคาเพิ่มใส่ในรถเข็นให้เรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดรูปรถเข็นขวามือบนลงมานะฮะจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับผมสนับสนุนใส่ช่อง MidnightSociety ของเราด้วยถ้าเกิดว่าใครใส่แล้วขอบพระคุณมากๆทุกบาททุกราคาเลยนะครับ กดยืนยันคำสั่งซื้อจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมแคปสลิปโอนเงินส่งให้แอดมินได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถรอรับไอเทมในเกมได้แล้วนะครับผม แพ็กเกจณปัจจุบัน สามพัน บาทเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะฮะลดสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ iOS เนี่ยแพ็กเกจเด้งไปที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทลดกันไปจุๆเลย หนึ่งพัน บาทครับน้องชาย เปิดให้บริการแต่ สิบโมงเช้าจนถึงตีสามเอาใจสายนอนดึกเหมือนเดิมนะครับผมใครยังไม่ได้จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมมาเรามาดูทางด้านของกิจกรรมกันเลยดีกว่าครับน้องชาย สำหรับกิจกรรมนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็คือกิจกรรมตะเวนครบรอบปีนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยต้องทำการนะครับผมเก็บแต้มคะแนนนะฮะให้ถึง สามพันห้าร้อย คะแนนภายในเวลา ยี่สิบ วันนะครับผมโดยเกมเนี่ยเขาจะระบุเวลาไว้ที่หน้าจอของเพื่อนๆแล้วนะฮะดูถังทองตรงนี้นะฮะข้างหลัง Facebook ตรงนี้เนาะจะมีรูปถังทองตะเวนครบรอบปีอยู่ตรงนี้นะครับผมระยะเวลาจะจำกัดอยู่ที่ ยี่สิบ วัน ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะฮะตีไป ยี่สิบเอ็ด วันเลยนะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆกดเข้ามานะครับผมเพื่อนๆจะต้องทำการ ทำภารกิจรายวันตรงนี้นะครับผมภารกิจรายวันตรงนี้ไม่เกี่ยวนะไอ้ตรงภารกิจตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับเพื่อนๆผมได้ไปทำการลองเล่นตรงนี้มาแล้วเพื่อนๆสังเกตดูเห็นไหมแต้ม active ของผมมีอยู่ สี่สิบ นะครับผมแล้วก็ไอ้แต้มลาดตระเวนตรงเนี้ยของผมมีอยู่ สองร้อย ถามว่า สองร้อย ตรงนี้หาได้จากไหนหาได้จากภารกิจรายวันตรงนี้นะครับผม ภารกิจหนึ่งวันเนี่ยเพื่อนๆสามารถหาได้สามร้อยคะแนนเหมือนที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเนาะเนี่ยเปลือกหอยหนึ่งอันก็คือหนึ่งร้อยคะแนนนะฮะสองอันก็คือสองร้อยคะแนนสามอันนะครับผมก็คือสาม quest นี้เนาะสาม quest นี้นะครับผมสาม quest นี้ก็คือสามร้อยคะแนนหนึ่งวันจำกัดสามร้อยคะแนนเพื่อนๆต้องทำให้เสร็จนะครับผมเนาะภายในยี่สิบวันยังไงเวลามันก็เหลือๆอยู่แล้วนะครับผมสามร้อยคูณสิบเท่ากับ สามพัน นะฮะคูณสิบเอ็ดเท่ากับ สามพันสามร้อย นะครับผมเนาะแล้วก็อ่า อ่าประมาณสิบสองวันนะเพื่อนๆสิบสองวันเพื่อนๆจะได้ทั้งหมด สามพันหกร้อย คะแนนนะครับผมภายในสิบสองวันยังไงก็เหลือๆครับผมน้องชายยังไงเวลาแม่งก็เหลือๆนะฮะโดยวันแรกที่เพื่อนๆเล่นครบนะฮะสามร้อยคะแนนเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับทางด้านของโอ้โหเย็ดโด เป็นอะไรที่แม่งโคตรว้าวเลยนะครับผม เศษตัวลุงนะครับผมเพื่อนๆเศษตัวลุงเนี่ยเพื่อนๆอืมปกตินี่มีมีแต่เรื่องให้เสียตังค์ แต่แม่งแบบว่ามีแบบมาแจกฟรีแบบนี้ก็เป็นอะไรที่แม่งโคตรดีเหมือนกันนะครับผมเนาะอันเนี้ยได้มาสิบเศษแล้วก็ได้ตำลึงทองมาห้าร้อยนะครับผมเนาะ อันที่สองนะครับผมหลังจากเพื่อนๆเล่นวันที่สองนะแล้วก็ทำ quest ให้ครบสามอันนะฮะเพื่อนๆจะได้รับทางด้านของศาสตราวุธสีทองแบบเลือกได้นะครับผมอันไหนก็ได้เลยอันนึงนะฮะแต่ว่าโอ้โหสำหรับคนที่เติมหนักๆจัดๆจ๋าๆแบบของผมเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรสวยกูไม่น่าทำก่อนเลยแล้วคือมันขาดอีกแค่ยี่สิบสองเศษเห็นไหมอีกยี่สิบสองเศษเนี่ยศาสตราวุธสีทองของผมนะครับผมมันจะครบเซตแล้วนะเห็นไหมดูดิคือสีทองของผมมันเจ็ดดาวหมดแล้วแต่ว่าไอตัวสายฟรีก็นั่นแหละครับผมยิ้มกุ้มกิ่มไป ยิ้มกุ้มกิ่มไปเลยสำหรับตัวสายฟรีแต่สำหรับตัวสายเติมนี่ก็น่าจะต้องดองทิ้งอีกแล้วนะสำหรับศาสตราวุธสีทองเนาะไม่งั้นก็ต้องเอาไปสกัดตอนที่แบบใช้ศาสตราวุธสีแดงสกัดจนหมดแล้วนะอ่ะอันต่อมานะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆเก็บครบ หนึ่งพัน คะแนน หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยเพื่อนๆต้องเล่นประมาณสี่วันเนาะเพราะว่าถ้าสามวันเนี่ยมันจะอยู่ที่เก้าร้อยคะแนนเนาะประมาณเข้าวันที่สี่นะครับผมเพื่อนๆจะได้มาอีกยี่สิบเศษด้วยกันนะครับผมกับอีก หนึ่งพัน ตำลึงทองนะครับผม วันที่ห้าเพื่อนๆจะได้รับทางด้านของนะครับผม อ่าอุปกรณ์แบบสุ่มนะแบบสุ่มถ้าเกิดว่าคนดวงดีเนี่ยก็จะได้รับอุปกรณ์ที่มันไม่ซ้ำเดิมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนดวงซวยเนี่ยก็อาจจะได้รับอุปกรณ์ที่มันซ้ำอยู่แล้วแต่ status มันจะแตกต่างแต่คนดวงดีแบบพี่เนี่ยมันก็คงจะแบบ อันใหม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยน้องชาย ขิงไว้ก่อนขิงไว้ก่อนอ่ะต่อมานะครับผมวันที่ห้านะครับผมวันที่ห้าเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับทางด้านวันที่หกเนาะวันที่หกวันที่ห้ามันจะได้อันนี้วันที่หกจะได้อันนี้นะครับผมเป็นขั้นที่ห้าแต่เล่นวันที่หกนะจะได้ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนนะเพื่อนๆจะได้รับเศษอีกสี่สิบเศษนะรวมทั้งหมดเนี่ย สามสิบ กับอีก สี่สิบ ก็เป็น เจ็ดสิบ ใช่ไหมอันนี้อ่าอันนี้สิบอันนี้ยี่สิบนะฮะก็เป็นสามสิบรวมกับตรงนี้อีกสี่สิบก็เป็นเจ็ดสิบเศษแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยเกือบได้ตัวละครสีลุ้งหนึ่งตัวฟรีๆแล้วนะครับผมรวมถึงตำลึงทองอีก สองพัน นะฮะอันนี้เพื่อนๆก็จะได้ตัวอ่าเจนหนึ่งเจนสองมันมีแค่สองเจนนะเพื่อนๆคือไอ้พวกโจเฮาอยู่กับกัวอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ไอ้พวกเตียวเลี้ยวเกียงอุยไทสูจู้อ้วนเซี่ยวอะไรพวกเนี้ยนะครับผมเนาะอันนี้คือสองเจนนะเจนสามไม่มีต้องหาจากตู้เอานะครับน้องชาย มาต่อมานะครับผมหลังจากนั้นนะฮะเล่นมาเรื่อยๆจนถึง สองพันสี่ร้อย คะแนนเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับทางด้านของโอ้โหเย็ดโดกูตาฝาดหรือเปล่าครับเนี่ยอันนี้กูก็เพิ่งเปิดดูเหมือนกันนะฮะ พังบ้านล่มเมือง เย็ดเค เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมไอ้พังบ้านล่มเมืองเป็นอะไรที่แม่งโคตรโกงนะฮะโดยที่เพื่อนๆเนี่ยต้องเล่นตรงนี้นะฮะให้ติดอันดับสิบนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่แม่งโคตรยากมากถ้าเราไม่ใช่สายเติมเงินหนักสายเติมเงินจ๋านะฮะเพื่อนๆต้องมาเล่นทางด้านของวิชาการไหนว่าวิชาการเมื่อกี้เข้าผิดอัน อ่าวิชาการ อ่ะตรงไม่ใช่ตรงนี้อันนี้นี่วิชาการตรงนี้เพื่อนๆต้องติดอันดับนะครับผมนี่เห็นไหม หนึ่งในสิบตรงนี้นะฮะเพื่อนๆถึงจะได้นะแต่ถ้าเกิดว่าอันดับสิบเอ็ดลงมาเนี่ยคือไม่ได้แล้วนะเว้ย ดูดิแล้วเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะติดไหมถ้าเกิดว่าเป็นสายฟรีนี่เลิกคิดไปเลยฮะสายเติมน้อยก็เลิกคิดไปเลยนะครับผมเพราะว่าโอ้โหแต่ละคนที่ติด top สิบเนี่ยต้องพลังอย่างต่ำนะของเซิร์ฟผมนะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น up อะครับผมหนึ่งแสนถึงสองแสนล้านอะถึงจะได้นะฮะ แล้วนะครับผมมันจะได้ทางด้านของนี่เลยที่ผมแนะนำเลยก็คือพังบ้านล่มเมืองพังบ้านล่มเมืองเพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันอยู่นะครับผมมันจะเป็นอ่าสาตาที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยคล้ายๆกับติดสถานะสตันน่ะไม่สามารถออกมาได้เพื่อนๆเคยดูหนังเรื่องอ่าอนิเมะเรื่องวันพีซไหมเหมือนคล้ายๆโดนส่งจูบของโบอาแฮนค็อกอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นนะครับผมไม่สามารถกระดุกกระดิกได้นะฮะเป็นอะไรที่แม่งโคตรดีเลยอันนี้นะผมบอกผมบอกเลยว่าเพื่อนๆต้องเลือกอันนี้เท่านั้นอันอื่นไม่ต้องเลือกให้มันแบบปวดหัวเลยนะครับผมอันเนี้ยคือเอาไว้อันที่สองเลยสำหรับเงามรณะเนี่ยเอาไว้อันที่สองเลยให้เพื่อนๆเอาพังบ้านล่มเมืองก่อนเลยนะฮะเป็นอะไรที่แม่งโคตรสำคัญโคตรดีเฮ้ยมันแจกดีขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยโอ้โหเช็ดโดขอบพระคุณแทนเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมเนาะที่ทีมงานเอากิจกรรมดีๆแบบนี้เข้ามานะฮะ ต่อมานะครับผมเนาะขั้นที่เจ็ดนะฮะเพื่อนๆสามารถได้รับทางด้านของอุปกรณ์สีลุ้งนะครับผมอันนี้เป็นอะไรที่แม่งโคตรดีเลยนะฮะเป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะครับผมสามารถเลือกได้ด้วยนะเพื่อนๆสามารถเลือกได้ไม่ต้องแบบสุ่มหาอันซ้ำนู่นนั่นนี่ให้มันปวดหัวเนาะเลือกได้เลยอยากได้อันไหนขาดเหลืออันไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผม ส่วนอันรองอ่าอันรองสุดท้ายผ่านไปแล้วนี่หว่าเจ็ดโดกูก็งงอะไรวะเนี่ยอันสุดท้ายนะครับผม สามพันห้าร้อย คะแนนหรือว่าเข้าสู่วันที่สิบสองนั่นเองนะฮะวันที่สิบสองเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับทางด้านของเศษตัวลุงนะฮะผมเศษตัวลุงเนี่ยได้ถึงแปดสิบเศษด้วยกันนะครับอันเก่าได้เจ็ดสิบรวมอันนี้อีกแปดสิบเพื่อนๆจะได้เศษตัวลุงทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเศษด้วยกันนะครับผมน้องชายเย็ดโดเป็นอะไรที่แม่งโคตรดีเลยนะครับโอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบเศษด้วยกันนะเป็นอะไรที่ดีมากอ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านของกิจกรรมอันต่อมาเป็นกิจกรรมซีซั่นนะครับผมอันนี้คือผมได้ทำการอ่าเล่นไปแล้วนะฮะคือเมื่อกี้ได้ทำการกวาดล้างนะครับผมทางด้านของอ่าเมื่อกี้ไปกวาดล้างอะไรมาวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูก็สับสนอ๋อตรงนี้ครับผมฝ่าด่านฆ่าขุนพลเห็นไหม เมื่อกี้ผมไปเล่นมาปุ๊บเนี่ยรับของรัวๆเลยคือสามสิบเนี่ยมันคือมันไม่ได้มันไม่ได้แค่สามสิบนะเว้ยเพื่อนๆคือมันได้รับเรื่อยๆคือแบบตอนแรกๆอาจจะเป็นห้าเป็นสิบ สิบห้า ยี่สิบอะไรเงี้ยรับมาเรื่อยๆนะครับผมคือผมได้ทำการรับมาเรียบร้อยแล้วทำ quest จนถึงสามสิบหกด่านเมื่อกี้นะได้เศษมาทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเศษนะเพื่อนๆคือเพื่อนๆสามารถได้รับทางด้านของตัวละครสีทองเนี่ยแบบเลือกได้นะคือหนึ่งในห้า gen ของตัวทองเนี่ยเลือกได้เพื่อนๆจะเลือกกวนอูโจโฉลิปโป้จิวยี่ได้หมดเลยนะครับผมอันนี้เป็นอะไรที่แม่งโคตรดีนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมทั้งตัวลุง gen หนึ่ง gen สองทั้งตัวทองนะครับผม gen หนึ่งจนถึง gen ห้านะฮะสามารถเลือกได้หมดเลยรวมถึงนะครับผมสัตว์เทพทองนะเพื่อนๆไปเล่นกิจกรรมตรงนี้นะครับผมหน้าที่สองภารกิจซีซั่นนะไม่ใช่ประจำวันนะประจำวันคือตะลุยแล้วได้คะแนนเนาะเรามาแลกส่วนภารกิจซีซั่นเนี่ยก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆทำครบแล้วเนี่ยคือมันจะจำกัดเลยนะถ้าทำครบแล้วก็จะไม่สามารถทำได้อีกแล้วนะเหมือนอันนี้มันจะจำกัดแค่ห้าสิบเห็นไหมตอนนี้ได้แค่ได้สามสิบหกไปแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพอครบห้าสิบปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่สามารถทำได้อีกแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะได้ทางด้านของลุ้นนะครับผมลุ้นทางด้านเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครดวงดีเนี่ยก็น่าจะได้เอฟเฟกต์ดีๆไปใช้กันแต่พี่แนะนำว่าให้ดองเยอะๆก่อนนะดองเยอะๆแล้วก็เปิดทีเดียวนะครับผมเนาะเผื่อมันจะได้ของดีๆฟลุกออกมานะฮะถ้าเกิดว่าใครดวงซวยเนี่ยก็อาจจะได้แบบของจิ๊กก๊อกอะไรพวกนี้เนาะที่มันหาได้จากการบุกเมืองอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะอันอื่นๆก็ได้ทางด้านของศาสตราวุธสีทองแล้วก็อุปกรณ์สีทองนะฮะประมาณนี้เลยนะครับผมยังไงต้องขอขอบพระคุณทีมงานอีกครั้งหนึ่งไม่รู้จะขอบพระคุณยังไงดีนะฮะกิจกรรมอันไหนดีเราก็ต้องขอบคุณเนาะกิจกรรมอันไหนกากเราก็ต้องด่านั่นเองนะครับน้องชาย ล้อเล่นล้อเล่นหยอกหยอกหยอกคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมเนาะสำหรับสปอนเซอร์ของเรา Powerpay นั่นเองนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยใครยังไม่ได้จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะแพ็กเกจณปัจจุบัน สามพัน บาทเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมเนาะสำหรับ iOS เนี่ยแพ็กเกจ สามพันเจ็ดร้อย บาทลดสูงสุด หนึ่งพัน บาทเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่า iOS เลยนะครับน้องชายเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงตีสามเอาใจสายนอนดึกใครยังไม่ได้จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผ ม